ข่าวคราวจากคนที่หายไป สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูพลังงานกันนะคะ ตอนนี้ตัวคุณมีใครที่หายไปจากชีวิตของคุณหรือเปล่าเนาะ แล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงนะ เราไปดูกันนะคะ ข่าวคราวที่เกี่ยวกับเขาคนนั้นนะ เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline เนาะ ไม่ต้องอิน ไม่ต้องซีเรียสนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆท่านนะ ไหนดูสิ ข่าวคราวข่าวคราวจากคนที่หายไป อ่ะ วิ เกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ดูแลน่าจะแบบมีปัญหาชีวิตนะ ตอนนี้ตัวเขานะคะ เหมือนว่าโดนแบบฟ้าผ่าเลยนะ เออ ฟ้าผ่ากระทันหัน เหมือนว่าอาจจะมีแบบเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเขา แบบกระทันหันฉับพลันนะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเขาเหมือนว่าผิดหวังเสียใจนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาอาจจะเคยคิดเคยหวังอะไรไว้อะนะ มันก็ไม่เป็นอย่างที่เขาหวังเลยอะตอนเนี้ย อืม คนคนนี้อะนะคะ ที่ผ่านมาตัวเขานะมีสถานการณ์ เอ่อ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือเปล่านะ หนึ่งก็คือปัญหาเรื่องของการเงิน การเงินการลงทุน การเอาเงินไปทำอะไรไปลงทุนทำอะไรไว้นะคะ แล้วมันอาจจะเออผิดหวังผิดพลาดเสียใจถูกหลอกถูกโกงนะ หรือว่าเงินหายไปในพริบตาน่ะนะคะ คือไปลงทุนทำอะไรไว้อะมันก็แบบไม่ได้อย่างที่หวังเลยนะ ติดลบขาดทุนนะคะ เผลอๆคือติดหนี้ด้วยอะเนี่ย มีปัญหานะ รุมเร้านะคะ มืดแปดด้านไปแล้วตอนนี้ แล้วก็สองเลยคือเขาอาจจะเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของรักๆใคร่ๆอะนะคะ เรื่องแบบชู้สาวอะนะ อืม ถ้าตัวเขานะที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบเป็นคนที่แบบว่าตัวเลือกทางเลือกเยอะใช่ไหมอ่ะอาจจะมีใครคนนั้นคนนี้เข้ามาในชีวิตของเขามากมายหลายคนนะ แล้วตัวเขานะคะ เหมือนว่าล่าสุดนะนะ ตัวเขาอาจจะไปเจอหรือว่าไปยุ่งเกี่ยวไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับกับใครบางคนนะ ที่เหมือนว่าเป็นคนที่เขาไม่ควรจะไปยุ่งด้วยเลยอะนะ เขาอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะ แล้วเจ้าของห่วงมากด้วยนะ เออนะคะ นะ ก็อาจจะทำให้เขาแบบว่า เออเหมือนแบบมารู้ทีหลังอะนะ เออนะคะ ก็เหมือนกับว่าแบบต้องเลิกยุ่งเกี่ยวแหละนะ เพราะว่าเจ้าของห่วงมากนะ ไปเจอคนมีเจ้าของ เจ้าของเขาแบบอาจจะเป็นแนวแบบว่าหึงโหด เออหึงหวงรุนแรงอะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม นะ ตัวเขาก็คงอาจจะแบบ ตอนนี้ก็คือแบบ ต้องเลิกแหละเนาะนะไปยุ่งกับคนมีเจ้าของนี้ไม่ไม่ดูอะนะคะไม่ดูให้ดีอะนะเออเนี่ยนะสุ่มสี่สุ่มห้าไปคบไปคุยอะนะคะจะนำภัยมาสู่ตัวนะเนี่ยนะเออเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะเนาะแล้วก็บางทีแบบว่าโอ๊ยเข้ามาทำตัวเหมือนโสดแต่จริงๆแล้วก็ไม่โสดนะคะอือฮึเนี่ยแหละ นะก็เป็นสิ่งที่ตัวเขาแบบเจอนะอาจจะเจอมาสดๆร้อนๆด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็ตอนนี้ตัวเขาเองก็อาจจะแบบว่าเออเหมือน เหมือนแบบว่าเครียดไปเลยนะอืมเหมือนแบบว่าถูกแบบว่าเออข่มขู่คุกคามหรืออะไรสักอย่างอะนะเนี่ยแหละเหมือนมันเป็นกรรมเนาะ กรรมติดจรวดไหมไปยุ่งกับคนมีเจ้าของอะนะไม่ดูตามาตาเรือนะคะ อ่ะแล้วก็ ตัวเขาอาจจะมีเหตุเพศภัยอะไรบางอย่างนะที่เกิดขึ้นกับตัวเขาอะนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกแบบอุบัติเหตุเงินช็อตอ่ะเงินไม่พอใช้มีสิ่งที่ไม่คาดฝันอะไรต่างๆเกิดขึ้นกับชีวิตเขามากมายนะเหมือนกับว่า ความวัวไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกค่ะเนี่ยดูสิมีแต่เรื่องที่แบบว่านะ เออเนี่ยมีแต่เรื่องที่แบบไม่ดีเข้ามานะคะเรื่องนี้ยังไม่ทันจะซาเลยเรื่องใหม่ก็มาอีกแล้วเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็เรื่องปัญหาต่างๆหนี้สินต่างๆที่ตัวเขาก่อไว้ก็แบบมารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนี้แหละนะคะดูแล้วเหมือนว่าตอนนี้ชีวิตเขามันน่าจะแบบว่า ไม่มีอะไรที่โอเคเลยนะคะ ไม่ได้แฮปปี้ไม่ได้มีความสุขอะไรเลยอะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย นะดูแล้วก็คงจะแบบว่า วุ่นวายปวดหัวเครียดไม่มีความสุขดูเหนื่อยหน่ายนะดูเหมือนว่าอยากจะหาทางออกให้กับชีวิตแต่ยังหาทางออกไม่เจอนะคะโอเคอันนี้แหละก็คือข่าวคราวของคนที่หายไปอ่ะเนาะอ่ะก็ประมาณนี้แหละนะคะ